อ่ะกับกับบทบาทใหม่ที่จะได้เห็นกันในฐานะผู้จัดเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ก็ ก็ดูก็สนุกครับสนุกมากๆแต่ก็อยากให้มองว่าก็เป็นเหมือนเดิมนี่แหละเด่นคุณก็เป็น เด่นคุณเหมือนเดิมนี่แหละไม่ได้ขึ้นทงขึ้นแท่นอะไรหรอกครับก็เป็น นักแสดงท่านหนึ่งเป็นอ่าคนมาร่วมกับทีมงานทำซีรีส์ท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนอาจจะว้าวนิดหนึ่งเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเด่นคุณจะมาในแบบโหมดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอ่อมันก็ไม่ใช่ตัวผมคนเดียวหรอกครับด้วยทีมด้วยทีมงานต่างๆด้วยตัวผู้จัดการเอง คนอื่นต่างๆคอยช่วยเหลือเราตลอดก็ มีคนคอยช่วยเหลือผมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ไปค่อนข้างไปได้ดีและสำเร็จตลอดอยู่แล้วครับ
เราเรา plan ตัวเองกับการก้าวมารับบทบาทใหม่เนี่ยนานไหมครับตัดสินใจจะทำตรงนี้นานไหม
จริงๆการตัดสินใจอ่ะไม่นานครับแต่การชอบมานานแล้วครับ
เออ
อยากจะ อยากจะเขียนบท อยากจะกำกับ อยากจะทำอะไรต่างๆสองอย่างนี้จริงๆเคยมีโอกาสได้ทำมาแล้วครับกำกับเหนื่อยมากเขียนบทก็สนุก แต่ว่าได้ลองมาทำเป็นเบื้องหลังแบบเต็มๆดูภาพรวมกับทุกๆคนผมว่ามันสนุกมากตรงที่ทีมงานของเราเก่งครับพอทีมงานเราเก่งปั๊บเราแทบจะไม่กดดันเลยเลยผมเห็นเขาคุยเขาแทบจะจัดการทุกอย่าง ปึ๊บปับชิบฉับชิบฉับชิบฉับตลอดเวลาอยู่แล้วอย่าง ตีหนึ่งตีสองทีมงานเขาก็ยังคุยไลน์กันอยู่เลยว่าจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
ทำทำไมเลือกมาทำซีโปรเจกต์ซีรีส์วาย
วาย
เอ่อบทด้วยบทด้วยครับอ่าจริงๆไม่ไม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นซีรีส์หรือเป็นละครหรือเป็นหนังอะไรก็ตามแต่ตัวบทสนุกมาก คือตัวผู้กำกับบอกว่าเป็นเรื่องที่ดวงดาวโคจรอาจจะได้กลับมาเจอกันแต่สำหรับผมผมประทับใจเรื่องนี้ตรงที่ มันคือการละลายพฤติกรรมของตัวของตัวละครนะครับส่วนตัวผมจะประทับใจเรื่องนี้ประทับใจในเรื่องของสิ่งที่ตัว ตัวละครตัวหนึ่งบอกว่าไม่ได้แต่ตัวนี้บอกทำไมจะไม่ได้ทำได้สิเธอทำได้ ทำไมเธอทำไม่ได้เธอทำได้เธอทำได้มันเหมือนการที่ เป็น partner ที่ดีต่อกันอ่ะตอนแรกอาจจะไม่เข้าใจกันแต่ว่าผมชอบเรื่องของการละลายพฤติกรรมบางอย่างมันเป็น มันเป็นเรื่องแบบมนุษย์มนุษย์มนุษย์มากๆเลยแล้วมันมันตอบโจทย์ความรู้สึกผมผมก็เลยรู้สึกอยาก
เราเราในฐานะนักแสดงคือเป็นนักแสดงมาก่อนพอเห็นบทเรื่องนี้แล้วเรารู้สึก
พอเรา
สนใจเลยเหรอชอบเลยเหรอ
อยากจอยเลยแหละครับ
เออ
จริงๆอยากจอยอยากแบบเฮ้ยผมรู้สึกว่าตัวตัวเอ่อตัวตัว character ตัวหนึ่ง ใช้คำว่าอะไรล่ะตัว main character ตัว main character ผมรู้สึกผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อ่า
เหมือน <laughs> นิสัยเหมือนเราเลย
เอ้าไปแอบส่องมาแล้วด้วยเหรอเล็งแล้วว่านี่คล้ายๆเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับรู้สึกว่าเหมือนเรามากๆเลยก็คือ ถ้าได้พูดคุยกับตัวละครตัวนี้ก็คงอยากจะเล่าให้เขาฟังว่าจริงๆเราแบบเราคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแค่แนะนำไม่ใช่นะแต่ไม่ได้แบบบอกเขาว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแค่แนะนำเขาว่าอ๋อที่มันเป็นอย่างเงี้ย
เออ
เรารู้เราเข้าใจเราเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในเรื่องนี้เราก็จะมาในบทบาทแค่ผู้จัดใช่ไหมจะไม่ได้มาเป็นเซอร์ไพรส์อะไรให้ใช่ไหม
เออจะมาแจมด้วยไหม
โอ้ไม่แน่เหมือนกันครับ
เอ อ
บางที ก็อยากจะจอยอยู่อย่างสมมติน้องๆเรียน acting กันก็คงต้องลงไปเรียน acting ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ใช่
ค่ะอย่างที่บอกว่าพอเรามาจับเอ่อโปรเจกต์ที่มันเป็นซีรีส์วายอยากถามว่าก่อนหน้านี้แล้วเราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมไหมคะเพราะมันก็จะมี way ของมันที่ต่างจากละครปกติอะไรอย่างเงี้ย
ศึกษามาค่อนข้างค่อนข้างบ่อยนะครับแบบมันเอ่อในในเรื่องของซีรีส์วายไม่ได้ไม่ได้มีรูปแบบเดียวมีหลายรูปแบบมากๆเลยมีความน่าสนใจในหลายรูปแบบแล้วก็จะมีคนดูเป็นกลุ่มในหลายรูปแบบบางคนจะชอบแบบนี้แบบนี้มันมีหลายรูปแบบมากๆเลยแต่ก็แต่ก็มีในในส่วนที่ตัวเองชอบในรูปแบบนั้นอยู่เหมือนกันใช่
อย่างที่บอกว่าเด่นคุณก็จะบอกว่าเราก็ยังเป็นเราคนเดิมแหละเป็นนักแสดงเหมือนเดิมแต่ว่าหลังจากนี้หลายคนก็อาจจะต้องมีคำนำหน้าเราเป็นผู้จัดไงผู้จัดเด่นคุณตรงนี้เราเขินเขินไหมเอาจริง
จริงๆก็แล้วแต่จะเรียกนะ
ๆเออ
หมายถึงว่าอย่างตอนเป็นนักแสดงเขาก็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 เขาเรียกเรียกเรียกอะไรก็ได้
จากนักแสดงหนุ่มสุดหล่ออาจจะเป็นผู้จัดหน้าหล่ออะไรอย่างเงี้ย
เหรอไม่ไม่รู้ไม่รู้คนเรียกคน
เขาอาจจะบอกว่าเด่นคุณขึ้นแท่นผู้จัดแล้ว
อ๋อคนคนเรียกยังไงก็ได้ครับแต่ว่าส่วนตัวก็ยังรู้สึกอยู่ว่าเราก็ยังเป็นน้องเด่นเหมือนเดิม
เออแต่ยังไงก็ต้องหล่อเหมือนเดิมแล้วจะเป็นผู้จัดนักแสดงก็หล่อเหมือนเดิม
อ่า
ใช่โอ้ยหล่อสู้นักแสดงไม่ได้หรอก
เออ
ไม่ได้หรอกนักแสดงมาเลย
แต่ในเรื่องของแผนการทำงานที่เด่นคุณยังทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่ใช่ไหมไม่ใช่ผันตัวไปทำเบื้องหลังแล้วอะไรเงี้ย
เออหลายคน
เออใช่ครับยังทำเบื้องหน้าอยู่แล้วก็จะมีถ่ายหนังมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนก็จะรู้สึกว่าอุ้ยเราก็จะดูหายหายไปเหมือนกันนะกับงานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ล่าสุดก็กลับมารับกลับมาเล่นแล้วครับมีติดต่อมาแล้วแต่ว่าก็ happy นะส่วนตัว happy ตรงที่เราเราได้แบบได้พักผ่อนเพราะว่าที่ผ่านมานักแสดงช่องสามเขาทำงานกันหนักมากๆเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกวันหกโมงสี่ทุ่มเนี่ย พี อาร์ กองเขาก็นั่งอยู่เขาก็รู้ดี
เออ
ว่าเราเหนื่อยกันแค่ไหนตากแดดตากลมจนได้มาพักเราได้เราได้ทำเราได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เราได้เห็นมองหาสิ่งที่เราชื่นชอบ อย่างอย่างได้มาอยู่จุดนี้ได้มาอยู่ได้มาทำตรงนี้ก็เออมันเป็นเป็นเวลาว่างถ้าลองย้อนภาพกลับไปถ้าผมยังเล่นละครอยู่ยังถ่ายละครอยู่ผมก็คงจะไม่ได้มานั่งทำอะไรตรงนี้ใช่ครับแล้วก็ได้ไปทำอะไรในสิ่งที่ผมชอบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับผมอ่าช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ประหยัดไปในทางประหยัด
เออ
คือหลายคนอาจจะมองช่วงหลังๆนี้แต่ละช่องไม่ใช่เปิดเปิดกองละครแล้วอะไรเงี้ยให้มาทำซีรีส์อะไรกันเรามีผลกระทบมั้งไหมเด่น
ครับ เออเรามีผลกระทบไหมก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วอะครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ไม่มันมันเหมือน เราไม่เราส่วนตัวเราไม่ได้มองให้มันเป็นเรื่องใหญ่พยายามมองให้เป็นแบบให้ให้ต้องผ่านมันไปให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งช่องก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นช่องสามก็ยังเอ่อปล่อยให้เราแบบไปรับข้างนอกได้อย่างช่องอื่นๆอะไรเงี้ยให้เราไปได้เขาก็มันก็ต้องเข้าใจตามสถานการณ์ด้วยใช่ครับ
โปรโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่นี่คือเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์ค่ะหรือว่ายังไงที่กำลัง
ที่กำลังจะไปถ่ายใช่ไหมครับใช่ครับเป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์คือจริงๆจริงๆก็อยากพูดแต่ทางค่ายเขาก็ยังไม่ให้พูดว่าเป็นของอะไรที่ไหนอะไรยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จริงๆก็อยากจะบอกนะ
แต่กับงานละครก็คือยังยังไม่ได้มี
งานละครมีติดต่อมาแล้วครับผมเป็นภายเป็นช่วงเวลาสิ้นปีครับเป็นช่วงเวลาท้ายปีละครจะเปิด
อืม
แสดงว่าการมาทำ part เบื้องหลังมันก็ทำให้เราได้มีอะไรทำในช่วงที่เราอาจจะยังแบบไม่ได้ไปทำงานเบื้องหน้าตรงนี้เนาะมันก็ทำลดความเครียดลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงครับจริงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำงานเยอะขนาดนั้นผมคงแบบผมคงตึงมากๆแล้วตอนนี้คงแบบกำลังดีอะครับแบบเออได้ว่างอันนั้นมาทำอันนี้ครับใช่
เรามองมุ่งมั่นกับการทำเบื้องหลังแบบมองไปไกลแค่ไหนยังไงคะสำหรับตัวเด่นคุณเอง
โอ้แน่นอนครับมันก็ต้องมีเพ้อ
อุ้ยเฮ้ยยังไงเล่าให้ฟังอาการแบบ
เป็นธรรมดา จริงๆผมว่าอยากทำอันอันดับแรกแหละก็อยากทำตรงนี้ให้ดีที่สุดเลยให้แบบให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เลยให้แบบให้น้องๆที่มาเล่นต้องมีความสุขไปด้วยกันให้ทีมงานต้องมีความสุขไปด้วยกันเพราะมันทำงานกันเป็นทีมอะครับผมจะไปมองว่าอยากให้ตัวเองมีความสุขไม่ได้ผมอยากให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ผู้ชมมีความสุขอยากให้เรื่องนี้ไปอยู่ในใจของทุกคนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนที่เพ้อไว้ก็คือแบบอยากเอาบทที่ตัวเองเคยเขียนมาทำ
เออแสดงว่า
แล้วก็มาเหมือนเหมือน
เรามีสต็อกอยู่เยอะใช่ไหม
มอง ใช่ครับเหมือนไม่ไม่เยอะแต่ว่ามองมองเหมือนว่าเป็นการมาฝึกงานมาเห็นรูปแบบทั้งหมดของการอ่าทำซีรีส์สักเรื่องหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ทำ เอ็ม วี จริงๆก็ลุยเดี่ยวเลยตอนนั้นแต่ว่าก็มีทีมช่วยแหละแต่แต่ตัวทีมอะให้เราเรียนรู้ให้เราลุยเดี่ยว
อย่างบทที่เรามีเขียนเอาไว้เนี่ยเป็นปกติหรือว่าเป็นทำนองไหนเป็นน่าจะเป็นปกติไหม่
เอ อเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนละครคุณธรรมแต่ยาวยาวๆครับเป็น
อ๋อ
ใช้คำว่าละครคุณธรรมนะเป็นละครเป็น
คือคือเรามีเรามีพล็อตเรื่องไว้อยู่
เป็นละครเกี่ยวกับแบบเป็นแนว critical ในแบบให้คิดนะครับ
อ่า
เออให้แง่คิด
อ่า
ใช่ให้แง่คิด
แต่เป็นใช้คำว่าละครคุณธรรมนี่คนอยากดูเลยนะ
ก็เขาก็ให้แง่คิดไงครับละครคุณธรรมใช่แต่เขาอาจจะทำสั้น
เอออ่ะ
แต่คิดอยู่ว่าอาจจะมี plan นี้อาจจะทำต่อจากเรื่องโปรเจกต์นี้เหรอหรือยังไง
ใช่มันมีแบบมันมีความใฝ่ฝันของเราที่แบบเราอยากทำมานานแล้ว
อย่างตอนนี้เท่ากับว่าพอเราได้มาทำงานเนี่ยเป็นผู้จัดคนก็จะมองเหมือนเราก็เป็นการให้โอกาสเด็กๆก็เหมือนเป็นป๋าดันคนหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
เออ
ให้โอกาสเด็กๆไหมเหรอผมว่าเด็กๆมาให้โอกาสผมมากกว่า
อืม
ต้องขอบคุณเด็กๆแบบสละเวลามาอะไรเงี้ยที่อุตส่าห์สละเวลามาแคสให้เราเออต้องขอบคุณมากแล้วก็แบบที่ให้เกียรติมาแคสแล้วก็
ที่เราด้วย
ไว้ที่ผู้จัด
โอ้จริงๆอย่างสมมุติซีรีส์เรื่องหนึ่งแบบดังแมสอะไรขึ้นมาส่วนใหญ่ก็มาจากตัวนักแสดงนี่แหละแบบคนมาชอบอะไรเงี้ยชื่นชอบเพราะฉะนั้นเราต่างหากที่ต้องฝากไว้กับเขาแต่เราก็ไม่ได้ไปกดดันเขาหรอกเราแค่จะแบบ spoil เขานิดนึง
ตอนนี้เราอาจจะเป็นพี่ของน้องๆหรือเป็นพ่อของน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นได้เลยครับเป็นทุกอย่างได้ของน้องๆเลยแล้วแต่น้องๆจะยินดีใช่อย่างน้องๆช่องสามทุกวันนี้ก็แทบจะแบบเล่นผมเป็นเพื่อนแล้ว
อ่า จริงๆเราเป็นรุ่นพี่แล้วนะจริงๆตอนนี้นะถึง
ใช่ใช่ครับ ใช่ น้องๆมาเล่นที่บ้านบ่อย
อืม
เออ
น้องๆเข้ามาเล่นมากวนบ่อย บางคนแทบจะไม่เรียกพี่อยู่แล้ว
อืม
อ๋อเหมือนว่าพูดพูดเหมือนก็จะไม่เคารพเราแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> รอเลย ใช่ครับ ใช่
มีไหมมีปรึกษาแบบพี่ๆแบบอะไรอย่างเงี้ยไหมที่แบบเขาเคยแบบดูแลน้องๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่เอหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
เคยมีประสบการณ์ในการทำงานเป็นเบื้องหลังมาก่อนอะไรเงี้ย
จริงๆก็มีครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไปนั่งสอนอะไรน้อง <laughs> อะไรแบบแบบอย่างนั้น เราไม่ได้ไปนั่งบอกอะไรน้อง คือแบบเราแค่ชอบ เราแค่ชอบเห็นน้องๆที่เข้าวงการมาใหม่ๆอะไรเงี้ย พวกแบบน้องๆที่บ้าน หลายคนถ้าติดตามผมก็จะรู้ดีว่าผมแบบน้องๆเยอะมาก แต่บางคนก็ไม่ได้แบบ เอ่อ เราก็ไม่ได้แบบไปถ่าย ถ่ายลง story อะไรเรา เพราะว่าเราก็ให้ให้เกียรติน้องด้วย
เออ
อะไรฮะ
อันนี้มันช่างถึงพี่ใครหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ถ่าย story อย่างเงี้ย
ไม่ เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราเราเราให้เกียรติน้องอะครับ แบบน้องอุตส่าห์มาหามาเล่นด้วยอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากจะแบบเกรงใจรบกวนน้องอะไรเงี้ย ใช่ เราก็แค่จะบอกว่าเออเราไม่ได้ถ่ายลงอะไรเงี้ย
แล้วอย่างการเป็นผู้จัดของเด่นคุณเนี่ยคุณมีปรึกษารุ่นพี่หรือใครที่เป็นผู้จัดเป็นพิเศษไหมคะว่าเออ
เออ เอออย่างพี่เอเคยเป็นผู้จัดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม ยังไม่มีโอกาสได้ปรึกษาใครครับ แต่ว่า ผมก็จะมักจะเอ่อเคารพ เคารพแนวคิดของผู้คนในทีมมากกว่าครับ เพราะว่าแต่ละท่านที่อยู่ในตรงนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา ดูสิมาจัดงานแคสยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ ก็แสดงว่าแต่ละคนก็ต้องเจ๋งมากๆเลยอะ ใช่
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฝากตัวไหมคะผู้จัดหน้าใหม่
เออฝากหน่อยครับ
เฮ้ย ฝากตัว
เออ
หนูจะเล่นเหรอ
ฝากเร็ว
นี่แคสก่อนสิ
เออ
ฮะ เอาให้ผมฝากเหรอ
เออ
เออในฐานะผู้จัดไง
อ๋อ
ฝากซีรีส์นี้สิเออ
อ๋อ โอเคครับ ก็ ฝากด้วยครับ ดวงดาวในเวหาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทางพวกเรานะครับก็จะทำหน้าที่ให้ให้เต็มที่ที่สุดให้ทุกคนได้ดูซีรีส์เรื่องนี้อย่างดีที่สุด แล้วก็หวังว่า อ่าผู้คนที่ติดตามเรื่องนี้จะมีความสุขและมีรอยยิ้มให้กับซีรีส์เรื่องนี้ครับ ดวงดาวในเวหาครับ
เออ